สวัสดีเพื่อนๆโซเชียลและชาวจักรยานวันนี้ก็เจออีกแล้วนะครับ วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่เท่าไหร่วันนี้วันอาทิตย์ที่12เดือนเมษายนนะครับ63วันนี้ก็ มีนี่ครับ เฟืองหลังครับจักรยานครับ11 50ครับของ sunrace 11 Speed นะครับ ก็ลองสั่งมาดูครับเห็นก็ลดราคาอยู่เหลือ 1,400 นิดๆครับ เป็น 11 speed ครับเดี๋ยวก็ จะลองมาเปลี่ยนแล้วลองใช้งานดูครับว่าจะเป็นอย่างไรครับก่อนหน้านี้ก็ใช้ 11 speed ของ Shimano นะครับ11 46 นะครับก็จะลองดูครับ11 50 ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคครับ ครับตอนนี้ก็ถอดล้อนะครับเพื่อจะเอามาถอดเฟืองครับ ทีนี้ Shimano ครับ11 speed 11 46 ครับ เฟือง XT นะครับตัวนี้ก็จะใส่ตัวนี้เข้าไปครับ sunrace ครับ11 50 นะครับดูขนาดครับ ความต่าง ครับ โอเคครับเดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนนะครับ ทำการถอดเฟืองนะจ๊ะ โอเค อุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้าง ก่อน พักก่อน โอเค ถอดอะแดปเตอร์ออกก่อนนะครับอะแดปเตอร์ โอ้ยโดนตุด ออกแล้ว ขันจะแน่นจ้ะ วางไว้ ฟวบ นี่ครับ ฟุบ ถอดมาเป็นชั้นๆ โอเค จาระบี้จาระบี้ ถอดมาแล้วก็ เช็ดซะหน่อย ทำความสะอาด ขี้ฝุ่นขี้ฝุ่น ยังบันทึกอยู่ไหมทุกคน กล้องยังบันทึกอยู่ไหม
บันทึกอยู่
เช็ดทำความสะอาดซะก่อน ขี้ฝุ่นเพียบเลย ทาจาระบีหน่อยครับ โอเค
ลืมว่าผมไปในห้องกันนะ
ได้ได้ ร้อนเหรอ ร้อนเหรอ
หมาหาย เอ๊ะนั่นไงลุงมา อยู่นู่นอยู่กลางถนนเลย
ใช่มันแบบนั้นแหละมันไปเที่ยว
ร้อน
ก้อนที่สอง นี่ก็มีเหมือนกัน ใส่ไป โอเค นี่ได้ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ 11 42 46 ครับ ของ sunrace อะแดปเตอร์นั่นหน่อย มีอะไร น่าจะยางซีลยางหลุด ต่อไปเราก็ลองมา ใส่ดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง ใส่ไปเรียบร้อยแล้วครับโอ้ใหญ่ ใหญ่มากครับเท่าจานข้าวเลยทีเดียวนะครับแต่ตอนนี้ก็มีเทคโนโลยีใหม่ออกมาแล้วนะครับเป็น ของชิมาโน่ก็จะเป็น11 10 10 51นะครับ เฟืองชิมาโน่ XT นะครับ แล้วของสแลมก็จะมีเหมือนกันนะครับผมก็เป็น12 speed หมดแล้วครับ12 speed 10 51นะครับแต่ตอนนี้ก็ เมื่อก่อนก็11 speed 11 50นะครับก็ลองดูครับ